เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะพี่เอวานำเสนอเมนู ขนมชั้นใบเตยดอกไม้ค่ะ รับประกันว่าสูตรนี้เหนียวนุ่มลงตัวมากเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ เอาละค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำกะทิกันค่ะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ280 กรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ หัวกะทิ 700 มิลลิลิตร หรือว่า 700 กรัมค่ะ เราก็นำมาเทผสมรวมกันนะคะ จากนั้นเราก็นำไปเคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ เคี่ยวจนกะทิแตกมันค่ะ โอเคค่ะ กะทิได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำกะทิพักไว้ให้อุ่นๆนะคะ จากนั้นก็นำไปผสมกับแป้งขนมกันเลยค่ะ แป้งขนมก็จะมีนะคะ แป้งมัน 150 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ 30 กรัมค่ะ สำหรับ พื้นที่ไหนไม่มีแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ก็ให้ปรับเป็นแป้งมันไปเลยนะคะ จากนั้นก็ทยอยเติมน้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้นะคะ แล้วเราก็นวดแป้งค่ะ ที่เรานวดแป้งนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งมีความเหนียวนุ่มค่ะ โอเคค่ะ เมื่อนวดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ นำกะทิส่วนที่เหลือนั้นเทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จากนั้นก็พักแป้งไว้ 20 นาทีค่ะ เมื่อพักแป้งครบ 20 นาทีแล้วเราก็นำมาแบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ โดยนะคะ 2 ส่วนแรก เราก็จะได้ 500 กรัมค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ได้สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมสีเหลืองมะนาวนะคะ ซึ่งเป็นสีเกสรของดอกไม้กันค่ะ โดยพี่จะใช้สีเหลืองมะนาวของวินเนอร์นะคะ แล้วก็ใช้ dropper หยดลงไปค่ะ ซึ่งปริมาณก็กะเอานะคะว่าสีเข้มข้นพอใจเราหรือยังค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ ต่อมาเราก็มาเตรียมสีเขียวใบเตยค่ะ โดยเรานำแป้งที่แบ่งไว้นะคะ 500 กรัมนะคะ มาเทใส่ใบเตยที่เราโขลกไว้นะคะ จากนั้นเราก็นวดนวดเค้นคลึงแล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ ถ้าสีเขียวยังไม่ชัดเจนนะคะ ให้ท่านผู้ชมเติมสีเขียวลงไปได้นะคะ แต่ถ้าว่าชอบใจสีเขียวของใบเตยแล้วก็จัดไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้สีเขียวใบเตยแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้สีเขียวใบเตย สีเหลืองมะนาว แล้วก็สีขาวกะทินะคะ ต่อมาเราก็มาเตรียมพิมพ์ขนมกันค่ะ โดยการนำพิมพ์ขนมนะคะ ไปนึ่ง 5 นาทีก่อนค่ะ ที่เรานึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขนมติดพิมพ์ค่ะ จะได้แกะออกมาได้ง่าย ๆนะคะ โอเคค่ะ เมื่อนึ่งพิมพ์เรียบร้อยนะคะ ชั้นแรกเราก็จะมาหยดเกสรดอกไม้กันก่อนค่ะ โดยใช้ dropper นะคะ หยดสีเหลืองมะนาวลงไปก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปนึ่ง 3 นาทีค่ะ เรียบร้อยค่ะ ซึ่งเราจะพักให้อุ่นๆสักนิดนึงนะคะ แล้วก็นำน้ำสีขาวมานะคะ ก่อนที่จะหยอดทุกครั้งเราต้องคนน้ำแป้งก่อนทุกครั้งค่ะ ซึ่งชั้นที่2นี้พี่จะใช้เต็มช้อนเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปนึ่ง 5 นาทีค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็นำขึ้นมาจากซึ้งแล้วก็พักไว้ให้อุ่นๆสักนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็หยอดชั้นต่อไปค่ะ ก่อนที่จะหยอดน้ำแป้งลงไปนะคะ เราต้องคนแป้งก่อนนะคะ ทุกครั้งค่ะ ชั้นนี้ก็หยอดเต็มช้อนเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำไปนึ่ง 7 นาทีค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชั้นต่อไปก็จะเป็นสีขาวค่ะ คนก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ใช้1ช้อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไปนึ่ง 10 นาทีค่ะ 10 นาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมชั้นของเรา จากนั้นก็นำไปพักให้เย็นเลยค่ะ ต้องเย็นสนิทจริงๆนะคะ ถึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้ง่ายค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเย็นสนิทแล้วนะคะ เราไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาดูนะคะว่าแกะได้ง่ายไหม โอเคค่ะ แกะง่ายมากๆเลยค่ะ แถมยังสวยด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อท่านผู้ชมดูมาถึงช่วงนี้แล้วนะคะ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามมาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ ค่ะ ถ้าดูแล้วได้รับประโยชน์และชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ มาดูเนื้อขนมนะคะ เขาจะนุ่มแล้วก็เหนียวด้วยนะคะ แกะออกจากชั้นได้ง่ายมากเลยค่ะ ชิมดูรสชาตินะคะ เนื้อขนมเขาจะนุ่มเหนียวหนึบค่ะ หวานมันอร่อยจริงๆค่ะ สูตรลงตัวค่ะ สูตรนี้ ใครที่ชื่นชอบขนมชั้นนะคะ ลองไปทำทานดูค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่เอวาก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอวาสตอรี่เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายไปกับพี่เอวาค่ะ เอาละค่ะ ท่านไหนที่ดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะ